นี่คือประโยชน์ของการดื่มกาแฟก่อนที่เราจะออกกำลังกาย รับรองว่าคุณจะต้องอึ้งและทึ่งแน่นอนครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงประโยชน์ของการดื่มกาแฟเป็น pre workout นั่นเองครับผมก็คือการดื่มกาแฟก่อนที่เราจะออกกำลังกายนั่นเองครับจริงๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยทำแบบนี้มาเป็นเวลานานแล้วนะเนื่องจากว่าเวลาเรากินกาแฟก่อนที่จะออกกำลังกายเนี่ยนะครับผมเรารู้สึกดีมาก และเรารู้สึกมีแรงและเรารู้สึกว่าเฮ้ยการฝึกมันมีคุณภาพว่ะนะครับผมแต่หลายคนก็เข้าใจว่าแบบเออมันน่าจะเป็นเรื่องของอะไรว่าอุปทานเหมือนประมาณว่าเออกินกาแฟแล้วเรารู้สึกดีอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็เริ่มติดอะไรประมาณนี้เนาะนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเออว่าถ้าเกิดว่าไม่กินกาแฟวันไหนเนี่ยนะครับจะรู้สึกว่าเออวันนั้นการฝึกมันแย่ลงหรือว่ารู้สึกว่ามันไม่มีคุณภาพครับจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันมีงานวิจัยเยอะมากครับผมนะได้ทำการยืนยันเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการดื่มกาแฟก่อนที่เราจะออกกำลังกายครับผมนะครับว่าการดื่มกาแฟนั้นช่วยทำให้ performance ของร่างกายไม่ว่าจะด้านใดก็ตามครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพละกำลังและก็เรื่องของความทนทานมีการเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตัวของกาแฟนั้นเนี่ยมีการวิจัยกันมาค่อนข้างที่จะเยอะมาก แล้วก็มีตัวของงานวิจัยมา support ถึงประโยชน์ของการดื่มกาแฟก่อนที่เราจะออกกำลังกายเนี่ยค่อนข้างเยอะครับผมครับมันเป็นที่รู้จักในนามของ performance enhancer ครับผมหรือว่าตัวที่ช่วยเพิ่ม performance ให้กับร่างกายของเรานั่นเองครับโดยมันมีงานวิจัยของ Journal International Society Sports Nutrition และ British Journal Sports and Medicine ครับผมนะครับได้ทำการค้นพบว่าการที่เราดื่มกาแฟก่อนที่จะออกกำลังกายครับผมเป็นตัวช่วยที่ทำให้ตัวของ muscular strength muscular endurance และ muscular power ครับผมมีการเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ คือพูดง่ายๆ คือทำให้ทั้งตัวของพละกำลังนะครับผมตัวของความทนทาน และก็ตัวของ power คือตัวของการใช้พลังงานในรูปของแรงระเบิดเนี่ยดีขึ้นอย่างมากครับผม นอกเหนือจากนี้ยังเกี่ยวกับเรื่องของ performance ในการสปรินต์ในการกระโดดและในการขว้างไม่ว่าจะเป็นการขว้างบอลการขว้าง อะไรก็ตามครับผมนะโดยใช้แรงแขนครับและที่มากไปกว่านั้นครับผมสำหรับสายลีนนะก็คือตัวของคาเฟอีนครับผมจะช่วยทำให้ร่างกายใช้พลังงานในรูปของไขมันเป็นหลักในช่วงที่เราออกกำลังกายนะครับและมันยังช่วยทำให้ตัวของระบบประสาทของเรามันมีความตื่นตัว และทำให้เรามีสมาธิเพิ่มมากขึ้นในระหว่างที่เราฝึกนั่นเองครับซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าโหแสดงว่า ไอตัวของคาเฟอีนหรือว่าไอตัวของกาแฟเนี่ยนะครับผมมันคงจะดีแค่กับนักกีฬาเท่านั้น คงจะไม่เหมาะสำหรับบุคคลธรรมดา ผมบอกเลยว่าในงานวิจัยชิ้นเดียวกันครับผมของ Journal International Society Sports and Medicine ครับผมนะครับได้ค้นพบว่าการที่เรากินคาเฟอีนหรือว่าดื่มกาแฟเนี่ยก่อนที่จะออกกำลังกายครับผมมีผลดีทั้ง สอง กลุ่ม ไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬาที่เป็นมืออาชีพ หรือว่าเป็น average gym goer คือเป็นบุคคลที่ออกกำลังกายเป็นประจำหรือที่ยังคงเป็นมือใหม่อยู่ก็สามารถที่จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีจากการที่เราดื่มกาแฟก่อนที่จะออกกำลังกายครับผมเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นสายไหนก็ตามเพราะผมสาย CrossFit สาย weight training สาย endurance ไม่ว่าคุณจะเป็นสายไหนก็ตามการกินคาเฟอีนหรือว่าการดื่มกาแฟ ก่อนที่คุณจะออกกำลังกายครับผมมีผลอย่างยิ่งในเรื่องของการทำให้ performance โดยรวมของคุณมันมีความเจ๋งมากขึ้นนั่นเองครับแต่ทีนี้ครับผมสิ่งที่ผมเห็นจากหลาย ๆ คนก็คือในระหว่างที่เขาเล่น weight training ก็ยังคงมีการจิบกาแฟอยู่ระหว่างฝึก ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผมทำให้การฝึกของเรายังคงมีคุณภาพอยู่ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าช่วงเวลาในการดื่มกาแฟนั้นมีผลต่อการที่ทำให้ performance ของเราเพิ่มสูงขึ้นนะครับผมการดื่มระหว่างฝึกก็ถือว่าดี ถือว่าทำให้เราตื่นตัวแล้วก็ทำให้เราสามารถยกได้หนักขึ้น แต่การดื่มก่อนที่เราจะทำการฝึกเป็นระยะเวลา สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีครับผมตามงานวิจัยแล้วครับผมที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับผมนะครับ จะทำให้ตัวของคาเฟอีนมีการดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือด และทำให้ตัวของ performance ของร่างกายของเราเข้าสู่จุด peak ในช่วงระยะเวลา สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาที หลังจากที่เราดื่มกาแฟไปแล้ว พูดภาษาบ้านๆก็คือการที่เราดื่มกาแฟเป็นระยะเวลา สี่สิบห้า นาที ถึง หนึ่ง ชั่วโมงก่อนที่เราจะออกกำลังกายจริงครับผมนะครับทำให้ตัวของคาเฟอีนมันมีการดูดซึมในกระแสเลือดเรา และทำให้เรามีความ peak นะครับผมทำให้เรามีพละกำลัง ระบบประสาทตื่นตัวทำให้เรามีความทนทานเพิ่มมากขึ้น และเราพร้อมที่จะฝึกทันทีหลังจากที่เรากินกาแฟเสร็จไปแล้ว หกสิบ นาทีนั่นเอง โดยที่เราไม่ต้องรอให้คาเฟอีนมันค่อยๆ ดูดซึมมาในช่วงระหว่างที่เรากำลังออกกำลังกาย บางคนคือพูดงี้แล้วว่าคือถือกาแฟมาเนี่ยนะครับผมเข้ามาในยิมใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆดูดในช่วงที่เราเล่น weight training แต่จริงๆแล้วคุณต้องกินมาแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งก่อนที่คุณจะเล่น weight นะครับทำให้คุณสามารถฝึกได้หนักขึ้น คือสามารถที่จะแบบใส่ได้เต็มที่เลยใส่ได้เต็ม max ตั้งแต่เซตแรกหรือว่าตั้งแต่ช่วงนาทีแรกที่คุณฝึกได้เลยครับผมนะครับ โดยปริมาณการดื่มกาแฟครับผมก็ไม่ต้องไปไม่จำเป็นจะต้องกินเยอะมากมายครับผมครับการดื่มกาแฟเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ถ้วย ก่อนที่เราจะออกกำลังกายก็คือคุณจะได้คาเฟอีนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิกรัมนะครับผมต่อถ้วยนะนะครับจะเป็นปริมาณที่เหมาะสมในการที่เราจะใช้กาแฟเป็นตัวช่วยที่ทำให้เรามี performance ที่ดีขึ้นในช่วงที่เราเล่น weight training หรือว่าช่วงที่เราออกกำลังกายนั่นเองครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับผมการดื่มกาแฟก็มีข้อเสียเช่นกันครับหลายคนเจอปรากฏการณ์ที่ไม่น่าพึงประสงค์สำหรับการดื่มกาแฟก่อนออกกำลังกายผมก็เจอว่าแบบเฮ้ยบางทีมีอาการปวดท้องว่ะนะครับต้องบอกก่อนอาการปวดท้องที่เกิดจากการดื่มกาแฟครับผมเกิดมาจากการที่คาเฟอีนไปลดการทำงานของระบบ digestive system ของเราพูดง่ายๆ คือมันทำให้ระบบการย่อยอาหารของเรามันเชื่องช้าลงนั่นเองครับผมเนื่องจากว่าการที่เรากินคาเฟอีนเข้าไปครับผมทำให้ฮอร์โมนกลุ่มอะดรีนาลีนมันหลั่งออกมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอเวลาอะดรีนาลีนมันหลั่งออกมานะครับมันเป็นฮอร์โมนที่แบบเกี่ยวกับเรื่องของ fight or flight mode คือจะสู้หรือจะถอย เพราะฉะนั้นการย่อยอาหารของร่างกายของเราครับผมจะลดการทำงานลงในช่วงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ครับผมมีง่ายๆเลยก็คือการที่คุณดื่มกาแฟ สี่สิบห้า นาที ถึง หกสิบ นาที ก่อนที่คุณจะเล่นเวทเป็นอะไรที่โอเคที่สุด และการทานอาหารก่อนที่จะออกกำลังกาย เป็นระยะเวลา สอง ชั่วโมง ก่อนที่คุณจะออกกำลังกายครับผมเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณไม่มีอาการปวดท้อง หลังจากที่คุณดื่มกาแฟเสร็จไปแล้ว แล้วคุณไปออกกำลังกายโอเคไหมครับนี่คือเป็นวิธีแก้แบบง่ายๆ หลายคนคือเลิกดื่มกาแฟเลยเนื่องจากว่ากลัวกลัวแบบว่าเออเล่นๆอยู่แล้วไม่จะปวดท้องมันจะไม่ไหวอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่าบางทีเนี่ยเรากินอาหารใกล้กับเวลาการออกกำลังกายของเรามากเกินไป และที่สำคัญคือถ้าเกิดคุณดันไปกินกาแฟแล้วด้วยเนี่ยนะครับมันทำให้การย่อยอาหารของคุณมันแย่ลงนะครับยิ่งทำให้อาหารนั้นมันค้างอยู่ในท้องคุณนานขึ้น และทำให้คุณมีอาการจุกแล้วก็ปวดท้องในระหว่างที่คุณเล่น weight training หรือว่าในระหว่างที่คุณออกกำลังกายนั่นเองครับ แต่ข้อเสียข้อต่อมาครับผมนะครับ อันนี้ก็คือเจอเยอะเหมือนกันก็คือจะมีอาการใจสั่น ใจเต้นเร็ว และมีอาการกระวนกระวายครับผมนะครับ อันนี้เป็นอาการคลาสสิกของคนที่มีความไวต่อสารคาเฟอีนในตัวของกาแฟนะครับ วิธีการแก้ง่ายๆนะครับหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะไม่ต้องกิน เพราะว่าจริงๆแล้วไม่กินกาแฟเนี่ยก็คือก็ถือว่าเราสามารถฝึกได้อย่างมีคุณภาพเหมือนกัน แต่การกินกาแฟครับผมจะเป็นตัวช่วยเสริม performance ให้กับเรา แต่ถ้าเกิดคุณยังคงอยากที่จะดื่มกาแฟอยู่คำแนะนำของผมคือดื่มในปริมาณที่น้อยครับผมนะครับอย่าดื่มเยอะจนเกินไป การดื่มในที่นี้คือคุณดื่มเพียงแค่หนึ่งแก้วก็พอแล้ว แค่หนึ่งแก้วก็พอแล้ว หรือครึ่งแก้วก็พอแล้วคืออย่างน้อยคุณยังคงได้รับ benefit ของมันอยู่ และปริมาณของตัวของคาเฟอีนมันจะไม่ได้อยู่ในปริมาณที่สูงจนเกินไปจนกระทั่งทำให้คุณมีอาการใจสั่น หรือว่ามีอาการที่เขาเรียกว่าไม่พึงประสงค์ หลังจากที่คุณกินกาแฟไปแล้วนั่นเองครับผม เพราะงั้นนะครับการดื่มกาแฟแบบเร็วเกินไป หรือในปริมาณที่สูงเกินไปนะครับผมหลายคนคือไวมาก คือต้องบอกก่อนนะครับถ้าเกิดกินแก้วสูงประมาณนี้นะครับผมคนที่มีความไวต่อตัวของคาเฟอีนเนี่ยคือใจสั่นรัวๆแน่นอน แต่ถ้าเกิดคุณกินแก้วเล็กๆนะครับคุณจะได้รับผลที่ดีจากการที่คุณกินกาแฟก่อนที่จะเล่นเวทครับผมคือมันได้รับปริมาณที่แบบพอเหมาะนะครับไม่จำเป็นจะต้องกินเยอะเกินไปบางทีคือเราไม่เข้าใจว่ายิ่งกินเยอะยิ่งดียิ่งทำให้ตัวของเราเนี่ยมี performance ที่ดีขึ้น ผมบอกเลยว่ามันไม่จำเป็นครับผมคุณกินให้เหมาะสมกับปริมาณที่ร่างกายของคุณมันโอเคนะครับคุณก็ได้ประโยชน์สูงสุดจากการที่คุณกินกาแฟก่อนที่จะออกกำลังกายแล้ว และปัญหาสุดคลาสสิกอีกหนึ่งข้อครับผมก็คือการกินกาแฟแล้ว คุณมีอาการนอนไม่หลับนั่นเองครับต้องบอกก่อนครับผมนะครับการกินกาแฟเนี่ยเป็นตัวช่วยเพิ่ม performance ให้กับร่างกายของเราก็จริงนะครับแต่ property หลักของตัวของกาแฟก็คือคาเฟอีนถูกไหมนะครับผมมันทำให้ระบบประสาทของเรามันตื่นตัวนะครับโดย half life ของคาเฟอีนครับผมคือระยะเวลาที่มัน acting หรือระยะเวลาที่ตัวของคาเฟอีนมันออกฤทธิ์นะครับมันใช้ระยะเวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณรู้ตัวว่าคุณกินกาแฟแล้วคุณนอนไม่หลับนะครับมีสาเหตุหลักๆเลยครับผมคือหนึ่งเลยคือคุณกินกาแฟใกล้กับเวลานอนของคุณ วิธีแก้ที่ง่ายที่สุดครับผมก็คือการกินกาแฟก่อนที่เราจะนอนเป็นระยะเวลา หกถึงแปด ชั่วโมงครับผมตัวของ half life มันก็จะหายไปแล้วนะครับผมตัวของฤทธิ์ของคาเฟอีนเนี่ยก็จะหายไปหลังจากชั่วโมงที่ ห้า แล้วครับผมนั่นก็คือจะเป็นเวลาที่ safe ที่สุดนะสำหรับการกินกาแฟก่อนที่จะออกกำลังกายครับคือถ้าเกิดว่าคุณออกกำลังกายก่อนที่ ใกล้ๆเวลาที่จะนอนใช่ไหมคำแนะนำของผมคือไม่ควรกินกาแฟแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากที่จะใช้กาแฟนะครับผมผมบอกเลยว่าคุณควรขยับเวลาการออกกำลังกายของคุณมาให้อยู่ห่างๆจากเวลาการนอนจะดีที่สุดนะผมจะทำให้คุณสามารถกินกาแฟได้ด้วย แล้วก็สามารถฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย เพราะบางทีเนี่ยการออกกำลังกายใกล้ๆกับเวลานอนเนี่ยอาจจะทำให้เรามีปัญหาเรื่องของการนอนได้ครับและที่สำคัญคือถ้าเกิดคุณ double ไปด้วยการกินคาเฟอีนเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับผมดูว่าการกินกาแฟเข้าไป ไม่ต้องพูดถึงคืนนั้นบางทีคุณอาจจะนอนไม่หลับเลยด้วยซ้ำครับผมครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้เลยว่านี่คือเป็นประโยชน์ครับผมของการกินกาแฟก่อนที่เราจะออกกำลังกายครับมันมีข้อดีของมันนะครับผมคือมันช่วยทำให้ performance ทั้งเรื่องของความทนทานพละกำลังและ power ของคุณมันเพิ่มสูงขึ้น และมันดีทั้งกับคนที่เป็นนักกีฬาแล้วก็คนที่เป็นบุคคลธรรมดานั่นเองครับผมทำให้คุณสามารถฝึกได้หนักขึ้น แล้วก็มีความทนทานเพิ่มมากขึ้น ซึ่งมันก็โคตรเจ๋งเลยผมก็กินเหมือนกันนะครับผมแต่คุณจะต้องกินให้ถูกต้องด้วยนะครับผม สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาที ก่อนที่คุณจะฝึกเป็นช่วงที่ตัวของคาเฟอีนครับผมจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด และเข้าสู่ความ peak ทำให้คุณมี peak performance ในช่วงที่คุณเล่น weight training นั่นเองครับผมและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่คุณมีปัญหาเรื่องของการกินกาแฟนะครับอาจจะเป็นเรื่องของอาการปวดท้อง หรือว่าอาการนอนไม่หลับหรือว่าอาการใจสั่นครับผมนะครับมีวิธีแก้ง่ายๆ ก็คือการกินในปริมาณที่เหมาะสมครับผมแล้วก็การที่กินในช่วงระยะเวลาที่อยู่ห่างจากเวลาการออกกำลังกายของเรา ตัวของกาแฟจะไม่ทำให้ระบบย่อยอาหารของคุณมันมีปัญหานะครับและสุดท้ายคือเรื่องของการนอนครับผมถ้าเกิดคุณรู้ตัวว่าคุณจำเป็นจะต้องออกกำลังกายก่อนที่จะเข้านอนอะไรประมาณนี้คือมันไม่มีทางอื่นแล้วโค้ชอะไรเงี้ยมันต้องออกกำลังกายเวลานี้ก็ไม่ควรกินกาแฟโอเคไหมครับหรือถ้าเกิดคุณเลื่อนเวลาการออกกำลังกายมาได้ครับให้ขยับห่างออกไปนะครับก็คือให้กินกาแฟได้แต่ต้องอยู่ห่างจากเวลานอนของคุณเนี่ยนะครับผม หกถึงแปด ชั่วโมง ก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญครับผมที่ทำให้คุณสามารถกินกาแฟได้และยังคงนอนหลับได้นั่นเองครับผมนะก็อยากจะฝากไว้เลยครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ